สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามนะคะ การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานของเขาคนนั้นที่อยู่ในหัวใจของคุณนะคะ ทำสมาธิที่ไพ่สำรับนี้นะคะ เรียกชื่อเขาอยู่ในใจนะคะ ดึงดูดเขาดูซิว่า เขาอยากจะทำอะไรกับคุณนะคะ ในชีวิตนี้เขาอยากจะทำอะไรกับคุณแบบยิ่งใหญ่เลยนะ แบบเรื่องราวอลังการเลยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาอยากจะทำสิ่งนั้นนะคืออะไรนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกัน ขอพลังงานของเขาคนนั้นที่อยู่ในหัวใจของคุณนะคะ สิ่งที่ยิ่งใหญ่อลังการ ที่เขาอยากจะทำกับคุณในชีวิตนี้คืออะไรคะ ขอพลังงานของเขาคนนั้นค่ะ สิ่งที่เขาอยากจะทำกับคุณ อยากจะทำอะไรกับคุณนะ หนึ่งดาบ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยนะ ที่เขาอยากจะทำกับคุณคืออะไรคะ 8 ดาบ แล้วก็10ถ้วยนะคะ สิ่งที่ยิ่งใหญ่กับคุณนะคะ ที่เขาอยากจะทำกับคุณ 5 เหรียญนะ Queen Knight of Cups ค่ะ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยที่เขาอยากจะทำกับคุณคืออะไร ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตเลยที่เขาอยากจะทำกับคุณค่ะ The Lovers ค่ะ ใบนี้ออกมาเป็นอะไร King of Wands นะคะ แล้วก็7เหรียญค่ะ เขาอยากจะทำอะไรกับคุณนะคะ มันขึ้นเป็นพลังงานของการชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะ ด้านหลังเป็น Two of Cups นะคะ สวยงามมากๆเลย ในความชัดเจนในความสัมพันธ์ค่ะ การติดต่อ การสื่อสาร การพูดคุยนะคะ ระหว่างคุณและเขานั่นเองนะคะ การทำให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาได้รับความกระจ่างและเข้าใจนะคะ อยากที่จะเอาชนะหัวใจของคุณนะคะ อยากเป็นคนที่ดูแลคุณได้ support คุณได้ 10 ถ้วยนะคะ อยากที่จะทำให้เรื่องราวระหว่างคุณและเขาเกิดขึ้นจริงในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ความสุขในเรื่องราวของความรักนะคะ การแต่งงานสร้างครอบครัว การมีลูกมีบุตรด้วยกัน การอยู่ด้วยกันแบบอุดมสมบูรณ์จริงๆนะคะ ไม่ขาดอะไรเลย มีแต่เติมเต็มกันและกันนะคะ เป็นการเติมเต็ม เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีลูกด้วยกัน แต่ว่าอยู่ด้วยกันก็ให้มันเหมือนกับว่ามีแต่สิ่งแวดล้อมดีๆ มีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตระหว่างคนทั้งสองคนนะคะ หรืออนาคตก็อยากมีตัวเล็กตัวน้อยนะคะ วิ่งรอบๆนั่นเองนะคะ ทำให้รู้สึกว่ายิ่งสมบูรณ์แบบไปมากๆยิ่งขึ้นนะคะ ในเรื่องราวของชีวิตคู่นั่นเองนะคะ 8 ดาบการยึดติดอุปสรรคนะคะ ยึดติดกับอะไรบางอย่าง เช่นยังยึดติดที่จะได้แต่งงานกับคุณ อยากที่จะได้ใช้ชีวิตคู่กับคุณแบบมีความสุขความอุดมสมบูรณ์ หรือติดกับปัญหาอุปสรรคนะคะ บางอย่างที่มันยังติดปัญหาอุปสรรคอยู่สำหรับบางท่านที่รู้สึกว่าเอ๊ะจะทำยังไงความสัมพันธ์มันตรึงมันนิ่งนะคะ หรือว่าคุณกับเขามีอุปสรรคกันหรือเปล่านะคะ 5 เหรียญอัศวินเหรียญเด็กถือเหรียญนะคะ รอคอยนะคะ เหมือนกับว่าจะคอย ตามจะคอยจีบคุณนะคะ อัศวินเหรียญนะคะ อัศวินถ้วยค่ะ ขออภัย อัศวินถ้วยเด็กถือเหรียญนะคะ จะคอยตามคอยจีบนะคะ อยากที่จะเป็นคู่ที่ เคียงข้างเคียงคู่กับคุณนะคะ แม้ยามขาด แม้ยามทุกข์ยากอะไรแบบนี้นะคะ อยากที่จะให้วันเวลาระหว่างคุณกับเขาเดินหน้าสู่ความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นจริงให้ได้ ไม่ว่ายังไงเขาก็จะมีคุณนะคะ ถ้าคุณและเขามีอุปสรรคในความสัมพันธ์กัน หรือว่ามีอะไรที่นิ่งที่ห่างกันออกไป มันหมายถึงว่าความรู้สึกของความชอบ ความปลื้ม ความรู้สึกที่มีให้กับคุณมันยังคงอยู่นะคะ และ The Lovers ขึ้นมา 7 เหรียญขึ้นมา แล้วก็ King of Wands ขึ้นมา 2 ถ้วยขึ้นมา เป็นพลังงานของทำให้คุณและเขาอะค่ะ ทั้งคู่มีความสุข มีความเซ็กซี่ <laughs> Two of Cups เป็นคนรักคู่รักในความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ แม้ว่าบางอย่างนะคะ เสน่หา ความเสน่หา การพูดคุยนะคะ ในความสัมพันธ์ การอยากที่จะให้คุณและเขาเป็นคู่ครอง ซึ่งกันและกัน อยากที่จะครองรัก อยากที่จะสร้างครอบครัว อยากที่มีความสมบูรณ์แบบนะคะ จะอยากชัดเจนในความสัมพันธ์กับคุณ ตกลงในความสัมพันธ์กับคุณนะคะ จะได้เป็นคู่ชีวิตคู่รักกับคุณนะคะ อยากสร้างครอบครัวกับคุณ อยากทำให้คุณและเขามีเรื่องราวแห่งความสุข เรื่องราวดีๆด้วยกัน เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของการตัดสินใจด้วยนะคะ ที่เกิดขึ้นการตัดสินใจของความรักว่าจะเอายังไงในความสัมพันธ์ดีนะคะ คุณอาจจะได้ต้องตัดสินใจกับบางอย่างในความสัมพันธ์ เพราะว่าขึ้นเป็น King of Wands นั่นหมายถึงว่าคนที่จะพยายามเข้าหาคุณ คนที่พยายามที่จะไขว่คว้าหัวใจของคุณ แต่ถ้ามันมีหนึ่งดาบเกิดขึ้น แล้วก็มันมีเรื่องของการประมวลผลการคิดเกิดขึ้นนะคะ เรื่องของการถอยห่างการนิ่งมันจะทำให้ระหว่างกันและกันที่ได้กลับมานั้นได้ชัดเจนในความสัมพันธ์กันสักทีว่าจะตกลงยังไงต่อไปในความสัมพันธ์ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณตัดสินใจ เพราะสิ่งที่เขาอยากทำกับคุณแบบยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตคือการได้ครองรักเป็นคู่ครองเป็นคู่หูคู่ชีวิต partnership กับคุณใช้ชีวิตนะคะ กับคุณในบั้นปลายชีวิตนั่นเองค่ะ และถึงแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคอะไรก็ตาม มันก็ทำให้รู้สึกว่ายังคงที่จะอยากที่จะเป็นแบบนั้นนะคะ อยากที่จะได้มีความอุดมสมบูรณ์ความสุขกับคุณ ได้แต่รอคอยนะคะ ส่องๆตามๆมองๆนะคะ แบบนั้น ได้แต่ภายในใจคิดว่าเมื่อไหร่นะ จะได้แบบมีโอกาสเข้ามาจู่โจมคุณ จะมีโอกาสที่จะได้ ทำให้ ไฟรักระหว่างคุณและเขามันลุกโชนขึ้นมาอีกครั้งนะคะ จะทำยังไงที่จะได้คุณมาเป็นคู่ครอง คู่หู partnership หุ้นส่วนชีวิตด้วยกันนะคะ จะทำยังไงดีนะคะ นี่คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะคะ ที่เขาอยากจะทำกับคุณนั่นเองค่ะ ทีนี้มันมีพลังงานระหว่างคุณและเขาที่เกิดเรื่องของความสัมพันธ์แบบ มีอุปสรรคกันนะคะ เกิดขึ้นหรือว่าห่างๆ นิ่งๆนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ที่เหมือนรอนะคะ แต่ยังไม่ถึงเวลาสักทีประมาณนั้นนะคะ ทำให้เขาคนนี้มีการวางแผนอนาคต มีการเรื่องของการคิดนะคะ ในความสัมพันธ์ ระหว่างคุณและเขานั่นเองนะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่า หนึ่งคนที่เป็นประเด็นกันอยู่ห่างกันอยู่ไกลกันหรือว่าเป็น toxic อะไรบางสิ่งบางอย่างกัน เขาก็อยากที่จะได้เหมือนกับว่าได้รับ คำตอบกับคุณนะคะ ได้รับการพูดคุย ได้รับคำตอบ ได้รับการติดต่อกันอีกครั้ง หรือถ้าใครรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันเดินมาเป็นในทางที่ดีแล้วนะคะ เขาก็อยากที่จะได้ลองใช้ชีวิตคู่กับคุณดี ลองใช้ชีวิตคู่ ลองใช้ความสัมพันธ์แบบคนรักคู่รักกัน เพื่อที่จะได้ขยับ step ความสัมพันธ์ไปอย่างกระชั้นชิดมากขึ้น หรือคู่ที่แบบเดินระยะเวลามานานมากๆแล้วนะคะ เขาก็อยากที่จะได้ commitment ตกลงปรงใจนะคะ กับคุณสักทีเพื่อที่จะได้ มีครอบครัวนะคะ กับคุณนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดู Romance Angels ค่ะ Trust นะคะ เชื่อค่ะว่าคุณจะได้พบเจอสิ่งที่ดี เชื่อค่ะว่าคุณจะได้ตัดสินใจแน่นอนนะคะ ว่าคุณจะไปต่อในความสัมพันธ์หรือเปล่า เพราะว่าอันดับแรกเลยคือ 1 ดาบขึ้น การติดต่อสื่อสารการพูดคุยนะคะ การตัดสินใจที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเอง เพราะว่าถ้าเขาลุกเมื่อไหร่นะคะ เหมือนกับว่า action กับคุณเมื่อไหร่ เขาก็คงอยากที่จะได้คำตอบหรือว่าความสัมพันธ์มันจะเป็นไปยังไง การกลับมาครั้งนี้ความรู้สึกมันจะจูนกันได้อย่างไรนะคะหนึ่งเลยคุณอาจจะดีกว่าคนที่ มีความเป็นผู้นำนะคะ ลุคของความเป็นผู้นำเป็นหนุ่มธุรกิจนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ทำงานขยันทำงานขยันขันแข็งสร้างเนื้อสร้างตัว เป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีนะคะ แล้วก็2คุณอาจจะดีกว่าคนที่อยู่ไกลจากคุณมีความแตกต่างจากคุณเรื่องของอายุนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับมี soul connection พลังงาน soul connection กันเกิดขึ้นด้วยนะคะ3คุณอาจจะดีกว่าคนที่อายุมากกว่าคุณมากๆเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ friendly แต่งตัวดูดีทันสมัยนะคะ3บางท่านอาจจะดีกว่าคนที่อายุไล่เลี่ยกันนะคะแล้วก็มีประเด็นมี toxic กันเกิดขึ้น มีอะไรที่รู้สึกว่า ยังคอยห่วงคอยตามกันเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็บางท่านดีลกับคนที่เขามีความแตกต่างหลายๆด้านแต่มีความลงตัวเป็นรักแรกพบ รักแรกพบการตกหลุมรักนะคะ เป็นต่างชาติเป็นคนไกลนะคะ ที่ขึ้นอยู่ในความสัมพันธ์ณตอนนี้นะคะ Retreat Trust แล้วก็ Is it safe for you to love จงมั่นใจนะคะ เพราะว่าคุณจะได้ตัดสินใจอย่างแน่นอนว่าคุณจะยังไงในความสัมพันธ์กับเขาคนนี้ค่ะ แล้วก็การตัดสินใจนั้น พลังงานบางอย่างในสัญชาตญาณในตัวตนของคุณรู้แล้วล่ะว่ามันจะออกมาเป็นในทิศทางไหนว่ามันจะโอเคหรือไม่โอเคนะคะ บางท่านมีเกณฑ์ที่จะได้สลัดความโสดกันจริงๆ เพราะว่าเขาวางแผนไว้แล้วค่ะ ที่จะได้คุณมาเป็นคู่ครองแล้วก็คู่ชีวิตนั่นเองนะคะ ถึงเวลาที่จะได้อยู่ด้วยกันใช้ช่วงเวลาแห่งความสุขความโรแมนติกด้วยกันแล้วนั่นเอง นี่คือสิ่งที่เขาคิดกับคุณแบบยิ่งใหญ่มากๆเลยในชีวิตที่อยากจะทำให้เป็นจริงแล้วก็เกิดขึ้นได้นะคะ อยากที่จะนำพาคุณไปสู่ โลก แห่งความโรแมนติก โลกแห่งระหว่างคุณและเขา2ต่อ2นั่นเองนะคะทุกคน <laughs> ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ก็ขอให้รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขนะคะ ในทุกๆวันค่ะ สุดท้ายแล้วความรักแล้วก็ความรักความสัมพันธ์ขึ้นอยู่กับเราตัดสินใจด้วยนะคะ ในเมื่อถ้ามี toxic หรือว่าประเด็นอะไรเกิดขึ้น เราก็จะต้องรู้ว่ามันจะเกิดขึ้นอีกไหม จะให้อภัยไหม หรือว่าจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรดี เพราะว่าความรักที่ดีจะต้องปลอดภัยที่จะรักให้เกียรติซึ่งกันและกัน ไม่ทำร้ายซึ่งกันและกันนะคะ แต่พลังงานดีมากๆเลย เพราะฉะนั้นก็จะได้ตัดสินใจสักทีหนึ่งว่าจะยังไงในความสัมพันธ์กับคุณและเขา หรืออาจจะมีความเคลื่อนไหวอะไรบางสิ่งบางอย่างกับเขาให้คุณได้เห็นนะคะ เร็วๆนี้นั่นเองนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ